ข่าวนี้นะคะเป็นข่าวของซุปตาสาวอั้มพัชราภาค่ะ แน่นอนนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงจับตาในเรื่องราวของความรักครั้งใหม่ของเธอนะคะ กับหนุ่มไฮโซค่ะ แอมพิธานค่ะ
แอมพิธานครับ
ซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาเปิดใจหลังยกโขยงเพื่อนๆไปดินเนอร์กับเพื่อนชายคนสนิทแอมพิธาน ซึ่งเพื่อนๆของสาวอั้มขยันแชร์ภาพคู่กับหนุ่มแอมโพสต์ลงอินสตาแกรมกันอย่างสนุกสนาน แต่ไงกลับไม่มีรูปคู่ระหว่างสาวอั้มกับหนุ่มแอมให้ได้เห็นกันสักทีละคะ
ก็มีแต่ไม่ได้ลง เป็นผู้ชายไม่ขัดขืนค่ะ เป็นผู้ชายไม่ขัดขืน
เออ
น้องๆหรือพี่ๆอยากถ่ายรูปเขาก็ถ่ายกันนะคะคือเริ่มเริ่มจะ
อืม เพื่อนเพื่อนอืม
จากเกรงแรกๆตอนนี้ก็เริ่มจะชินๆแต่เขาก็ยังอายอยู่ค่ะ
จริงเออ ยังอายอยู่
ยังมีมีโอกาสจะเห็นพี่อ้ำคู่พี่แอมไหมคะลูก
อ่ะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
เออ
เขินหรือว่ายังไงครับพี่ย่ำถึงไม่ไม่เอา
เคยเออ
ไม่อะค่ะขี้เกียจมาตอบคำถาม
โพสต์ลง
อื
เนี่ย นี่ขนาดไม่ลงรูปตัวเองยัง
ม
มันจะได้เคลียร์ให้
ต้องมาตอบคำถาม
เออเคย
ชัดเจนหมดเลยไงพี่
อ๋อไม่ค่ะ
เพื่อนเพื่อนพี่อ้ำบอกไหมคะว่าชอบคุณแอมตรงไหน
ไม่ทราบไม่ได้ถามค่ะ
อืมอืมอืม
ด้านผู้จัดการจอมเวอร์เอศุภชัยงานนี้ยอมวางกระเป๋าแอร์เมสคู่ใจหันมาหิ้วอีกแบรนด์ที่ราคาน่าสะดุ้งไม่แพ้กันค่ะหลังมีข่าวว่าเจ้าของแบรนด์แอร์เมสจะขอซื้อคืนกระเป๋าทั้งหมดเนื่องจากเอศุภชัยมีภาพลักษณ์ไม่ดีแต่เจ้าตัวเผยว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากใครทั้งสิ้นค่ะพร้อมโต้ข่าวยื่นคำขาดให้ใช้ดาราในสังกัดตนเป็นแพ็กเกจหลังมีข่าวมาว่านางเอกที่จะมารับบทอังสุมาลินคู่กับณเดชน์ในหนังคู่กรรมต้องเป็นเด็กในสังกัดของตนเท่านั้นค่ะ
เรื่องของณเดชน์ที่จะเล่นเรื่องโกโบริพูดคุยกันมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ทางทีมงานเขาให้พี่เอไปเป็นคนเหมือนทำ casting คือมันมันไม่ใช่เรื่องเพราะว่าเราทำหน้าที่เป็นเป็นคน casting งานเนี่ยเดี๋ยวครับผมพี่เอไม่มีอิทธิพลขนาดนั้นหรอกครับ ตอนนี้ที่เขามองไว้ก็คือเป็นนักกีฬาเหรียญทอง กีฬาเอ่อเยาวชนแบดมินตันของประเทศไทย เป็นเด็กพี่เอไหมก็เป็นเด็กที่พี่เอหา
ขณะที่ดาราในสังกัดเอศุภชัยอีกคนอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะล่าสุดก็เจอข่าวมือที่สามดอดไปจีบสาวกรีนอัษฎาพรหวานใจของหนุ่มเคลลี่ธนภัทรแต่เจ้าตัวยืนยันว่าแค่ไปเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตของสาวกรีนเท่านั้นไม่ได้คิดอะไรเกินเลยค่ะ
ก็จริงๆไม่ค่อยได้ติดต่อกันเท่าไหร่ครับ นอกจากพอละครจบแล้วก็เพิ่งมาเจอน้องตอนที่มีคอนเสิร์ตนี่แหละครับ โอ้ไม่ครับเพราะผมกับพี่เคลลี่สนิทกันมากครับ แต่รู้รู้รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ผมไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนครับ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ได้ยินอย่างนี้พี่เคลลี่สบายใจได้ค่ะ